Okay, let's go.
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
เรามาจากซีรีส์เรื่องอะไรจ๊ะ
หนึ่งสองสาม
Magic Lover
เรื่องราวเป็นยังไงครับมันต้องมีเวทมนต์หรือเปล่า
มันมีแน่นอนครับเพราะพวกเราเสกให้ดูแล้วในซีนเลย
ซีนเปิดเลย
เสกไปหลายซีนนะครับ
เช่นยังไงล่ะเสกยังไง
แต่ซีนที่ผมชอบเสกที่สุดอ่ะมันจะชอบซีนเดียวหรือเปล่า
ซีนไหนครับ
คุยกับคนละ
อันนั้นอ่ะ
อันไหนอ่ะ
เอ้าที่เราแบบประชุมกันเราเสกปิ้ง
อ๋ออ่ะน้องกล้องเล่าเลยครับ
แล้วไงยังไงยังไงก็เออ
ครับผมก็จะเป็นซีนหนึ่งในซีรีส์นะครับผม
จบเลยเหรอ
ที่
detail
อ่า detail คือสองคนเนี้ยแบบไม่ค่อยชอบกัน
อ่าไม่ชอบกัน คุณลีผมลี
ไม่กล้องกับพี่น้ำปิงไงครับ
อันนี้ชีวิตจริง อันนี้ชีวิตจริง
ไม่ในซีรีส์เรารักกัน
อ่ะใครนะไม่ชอบ
ทำไงแล้วนะครับ
ลีกับองศา
องศาไม่ชอบหน้า
ไม่ชอบหน้ากัน
เพราะว่าลีติดแฮก
แล้วองศา
องศาก็ติดแอค
ครับแล้วแบบพวกเราก็แบบต้องช่วยให้เขาแบบสนิทกันแต่ผมเสกผิดไปหน่อย
รักกันเลยอยากบอก
ก็เลย
เดี๋ยว
เฮ้ย
ไปไหนคู่เลยเหรอตรงนี้เลยเหรอ
เฮ้ยมัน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 ไปถึงขั้นนั้นเหรอ
คมก
ฮะ
คมก
คมกแปลว่า
โทมัสก้อง
แล้วไปโอเคโอเค
แล้วไป
นึกว่าจะ
โทมัสก้องโทมัสก้องโทมัสก้อง forever
กนปกนป
กนปใครอ่ะ
กนป
จมอดีกว่า
อ่ะงั้นขอเริ่มฝั่งนี้ก่อน
ครับ
ครับ
คู่เรายังไงคะฝั่งเรายังไง
มีเสกอะไร
อ่ะอย่างคู่ผมนะครับ คู่ผมนี่จะแปลกแหวกแนวจากชาวบ้านเขานิดนึงอย่างที่เห็นเมื่อกี้ ก็คือว่าคนอื่นเขาเป็นคนใช่ไหมอย่างอย่างฝั่งเอาพูดตรงๆผมเป็นหมาเอาแต่ว่าเป็นหมาจริงๆนะเป็นหมาที่โดนสาปใช่ใช่ใช่เพราะว่าอ่ะเราก็อาจจะเคยเหมือนทำผิดพลาดใด ๆ มาก็ได้เออแล้วเราก็ต้องมาเป็นผู้ช่วยเขาอะไรเงี้ยครับ ก็จะผิดแปลกจากฝั่งสองฝั่งเขา
คุณไม่ยอมหาความรักหรือเปล่า
หรือว่าผมพยายามหาแล้วแต่ผมรอเพื่อมาเจอเขา
อ่า
อ่า
เฮ้ย มีเหตุผลนะคุณ
เอาไปใช้บ้างได้นะ
ได้ได้
อ่าโอเคโอเคจำจำไว้
เฮ้ยอันนี้คำผมไม่ใช่เหรอ
อ่าได้อ่าเดี๋ยวขอยืมแป๊บนึงนะ
ผ่านผ่านผ่าน
ครับก็ก็จะเป็นเหมือนเป็นความรักของระหว่างผู้ช่วยกับเป็นพ่อมดมั้งที่ว่าจะจะไม่เหมือนของเขาเขาก็จะเป็นผู้ช่วยที่มาช่วยจริง ๆ ใช่ไหมแต่เราเนี่ยอาจจะมาช่วยแบบที่
ไม่ได้เป็นผู้ช่วย
ก็เป็นผู้ช่วยนะจริง
เออหรือว่าเป็นผู้ช่วยจริงๆ
ก็เป็นผู้ช่วยนะ
เออเป็นผู้ช่วย แต่แฝง
ผู้ช่วยที่ใช่
แต่แฝงเฮ้ย
เอ้ย
เข้าเข้าตี
เชิญคุณละกันครับผม
เยี่ยมเลยครับ ประมาณนั้นประมาณนั้นครับ
เออแล้วมันใช่ไหมคะ
ครับผมแล้วก็เออจริง ๆของเราเนี่ย
รอจากปากคนนี้
อ๋อ
นะเป็นไงบ้าง
ไม่ก็คือเราเราสามคนใช่ไหมครับพ่อมดเราจะถูกส่งเป็นยังโลกพ่อมดแล้ว
ภารกิจ
เราเนี่ยจะถูก random ไปเป็นอาชีพต่างๆเนาะสำหรับสำหรับของโอมเนี่ยก็จะเป็นพนักงานคาเฟ่ร้านหนึ่งนะครับผมก็ทำงานหนักมากเลยทำงานหนักที่สุดแล้วก็ได้คนนี้มาช่วยนะครับ
ช่วยทำงานอย่างเดียวหรือช่วยอย่างอื่นไหมคะ
ช่วยเรื่องอื่นด้วยละกันนะ
เอออย่างอื่นคืออะไรอ่ะ
อ่าอาหารการกิน
เราอายุกี่ขวบเนี่ย แต่ถ้าอยากให้ช่วยเดี๋ยวช่วยได้นะ
ช่วยอะไรเราบอกไปเลย
อาหารการกินเหรอ
เราบอกไปเลย
หิวข้าวไหมเรา
อ่า
ได้ได้ได้นะ
อืม
อ่ะ
ต่ออะไรเลย
ไป
เก่งน้ำปิงยังไงคะ
ครับ
ดีมากลูกดีมาก
ก็ character ในในเรื่องนะครับก็จะเป็นเอ่อเป็นอีก character หนึ่งที่เก่ง รู้สึกว่าน่าสนใจเพราะว่าเป็น character เกี่ยวกับท่านประธานอะไรแบบนี้แล้วเราก็ค่อนข้างอินกับเลขาคิมมากๆ เรารู้สึกว่าเวลาเราแสดงเรารู้สึกว่าออร่าออร่าอะไรแบบเนี้ย
คือเขาค่อนข้างเป็นตัวเองในเรื่องนี้ครับ
ครับผมก็รู้สึกอินอินมากๆ ครับผมก็เป็นอีก character หนึ่ง
เป็นตัวเองมากเลยนะยังไงอ่ะ
ปกติผมก็ไม่ค่อยเป็นแบบนี้นะ ครับผมก็เป็นอีก character ที่แหวกแนวดีครับน่าสนใจ
เมื่อกี้น้องก้องบอกว่า เพราะเราติด act ไหม
ครับผม
ยังไง
ติด act ไหมล่ะ
ว่าดีมันติด act ยังไง
เออ
อย่างเงี้ย
act ไหมจริง ๆ ก็อาจจะมีนิดนึง
เออหมายถึงเก่งหรือหมายถึงตัวละคร
หมายหมายถึงโทมัสอะยอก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 
เฉยๆโดนต่อยเฉย
เมื่อกี้คุณยอกยอกยอกไม่ได้หมายถึงคุณลีนี่แหละฮะ ก็เป็น character ของเขามีความมั่นใจ ความเป็นผู้นำความความเป็นประธานบริษัทครับอ่า
แล้วอยากเป็นประธานบริษัทนะครับ
ก็อยากเพราะว่าจะได้หาเลขาดีๆ คู่ใจมาทำงานด้วย
ข้างเป็นเลขา
บริษัทอะไรอ่ะ
ฮะ
อย่าบอกนะว่า
ดูมันดี มันดีเวิร์กจำกัด
ดิวหรือยัง
ดิวแล้ว
ซื้อยังซื้อยัง
ซื้อแล้วฮะซื้อแล้วซื้อแล้ว
เขาว่ายังไงบ้างคุณออปชั่นเขาว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอแบ่ง เดี๋ยวรอเข้าตลาดหลักทรัพย์ก่อน เดี๋ยวจะขายหุ้นแบ่งแบบแบ่งให้
จริงปะเนี่ย
ไม่จริง
ตำรวจลงนะ
คุณวิเวียนวิเวียน
วิเวียนวิเชียน
วิเชียนนะ
วิเวียน
วิเชียน father and
ลิลลี่จะเปลี่ยนชื่อพี่ทำไม
พูดตามบทเฉย
เออยังไงคะเลขา
ไม่ก็คือ
เลขา
ชื่อวิเวียนครับ
เออ
อยากจะให้พูดให้
ขอ ขออีกสักทีไม่ชัด
วิเวียน
เออ
ๆอ้าวเบีย
คือจะมีเหมือนกันให้ได้เลยจะเป็นให้ได้เลย
ฉันบอกแล้วว่าอย่ายืนข้าง
ก็นั่นแหละครับเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่แบบว่าท้าทายมากๆ เพราะว่าไม่ค่อยเป็นตัวเองเท่าไหร่กับแบบว่าการแบบ
มันน่าจะไกลมากเลย
คือตัวละครนี้ค่อนข้างจะแบบ overreact แต่เราเป็นคนแบบ react แบบ
อย่างเช่นอย่างเช่น
น้อยๆอย่างเช่นแบบ
เช่น
คือพอเจอท่านประธานที่ชื่อว่าลีปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยถูกโฉลกเป็นชื่อที่รู้สึกว่าเราเคยได้ยินมาเคยเห็นมา แล้วคนชื่อลีมันจะหน้าตาดี ใส่สูท
สีน้ำเงิน
ใส่สูทสีกรมนิดหนึ่งแล้วค่อนข้างที่จะมีมีท่าวางมาดแล้วค่อนข้างจะแบบว่าขึงขัง
แล้วหล่อไหมหล่อไหมหล่อไหม
แล้วหล่อด้วย
เออ
อันนี้คือในจินตนาการเรา แล้วก็มองตาแป๋วตาปิบอะไรเงี้ยแต่จริงๆชีวิตเราไม่ชีวิตเราไม่สนใจเลยเราค่อนข้างเข้าทางธรรมเราค่อนข้างแบบอยู่บ้านนั่งสมาธิสี่ทุ่มหลับตื่นมาออกกำลังกายฟังเพลงยามเช้าแล้วก็วิ่ง
นี่ใครนะ
อันนี้ใช่ไหม
นี่ใครนะ
อันนี้หมายถึงใคร
อันนี้หมายถึงน้ำปิงเอง ไม่แต่ว่าตัวละครนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่เราบอกได้เลยว่าเป็นตัวแทนของดอกหญ้าในป่าปูนที่คือ
แปลแปลด้วยแปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าคือเรามาจากโลกเวทมนต์แล้วเราต้องมาเป็นแบบพนักงานออฟฟิศสาวโรงงานท่านหนึ่งที่ต้องมาแบบรับบทคือปกติแล้วเราเป็นลูกคุณหนูอยู่กับแบบ mother แล้วเรา เราไม่ต้องทำอะไรมากแล้วทีนี้พอมาอยู่นี่ปุ๊บเราต้องชงกาแฟทำเอกสารนั่นโน่นนี่ต้องมาแบบเฮ้ยดูแลคนอื่นเราทำไม่ได้จริง
ยากมันไกลตัว
ๆแต่พอเห็นหน้าเขาปุ๊บ
ก็ทำให้หน่อย
ก็ทำช่วยให้ได้บ้างอยู่
ช่วยตรงไหนอะเห็นหน้าเขาแล้วมันช่วยตรงไหนอะ
จริงจริงผมก็อยากรู้เหมือนกัน
ดีมากลูก
สู้ไปลูกไป
สอน
ก็
ครับผม
ก็มีช่วยบ้างช่วยงานเขาบ้าง แบบบริหารดูเรื่องของบัญชีเรื่องเงินอะไรเงี้ยเป็นหลัก
ครับ
เดี๋ยวบอกพี่ออฟให้ทำรายการคู่ไหมสองคนไหมน้องปิงกล้องไหม
น้ำปิงกล้องเนาะ
เอาประมาณนี้แล้วกันครับคร่าวๆคร่าวๆ
ครับผม
เยี่ยม
บ้านนู้นนะคะ
ถามว่าอะไรนะครับผมลืมเลย
บ้านนู้น
ไม่ให้บอกว่าตัวละครเราเราเป็นยังไง
ก็ตัวละครที่ก้องได้รับบทก็จะเป็นอัลเฟีย
อะไรนะ
อะไรนะ
อัลเฟีย
อ้าว
แอล
เอาเปล่า
มาอะไร Father Ant
Yes
Father Ant
Father Ant ครับ Father Ant พ่อมด
Father Ant Father Ant
ตรงตัวแล้ว Father นี่หมายถึงพ่อ
อ้าว
Ant นี่หมายถึงมด Father Ant
get แล้ว get แล้ว
เออนักเรียนนอกพอจะเข้าใจคำเมื่อกี้ไหมคะ
Father Ant
ครับอัลเฟีย Father Ant
แปลเป็นภาษาไทยหน่อย
แปลว่าอัลเฟียพ่อมดครับ
อ่ะยังไงครับ
แล้วยังไงคะพ่อมด
ครับก็ character ก็จะแบบไม่ค่อยตรงกับตัวเองสักเท่าไหร่
ยังไงบ้าง
จะเป็นคนที่ซนๆแล้วก็จะแบบดื้อหน่อยคือปกติเป็นคนเรียบร้อยครับ
เออ
คือไม่เคยเล่นพูดอะไรจริงจัง ไม่ติดเล่นไปทุกคน
เป็นลมแล้ว
ครับผมแล้วก็แบบแต่ว่าดีใจที่เราได้เล่นเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่าแบบเป็นเรื่องที่แบบเราชอบอยู่แล้ว เราชอบแบบพูดมาตลอดว่าอยากเล่นแบบแนวที่แบบมีพลังวิเศษครับก็ดีใจที่ได้เล่นเรื่องนี้เหมือนกัน แล้วก็ อ๋อจะบอกว่าลูกค้าเนี่ยนะครับ เข้าได้ทุกอันเลยนะครับ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปลูกค้า
ขอขอนิดนึงนะเพราะว่าพวกเราเนี่ยเป็นพ่อมดเราสามารถเสก tie-in ได้ทุกอย่างเลย อยากได้อะไรแบบผมปิ้ง
เอออยากมีบ้านมีรถมีแอร์
บ้านมีรถ
ปิ้ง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 
เออ
ได้หมดได้
ได้หมดได้หมดอยากได้อะไรได้
อยากได้หมดเลยเหรอ
ได้หมด
แล้วมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่อยากได้บ้าง
เฮ้ยชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟละ
ขอซูมนะ
คาดหวังแล้วนะ
ไปยังไงยังไงเพื่อนรออยู่
รอรอรอน้องตอบรอน้องตอบรอน้องตอบ
สิ่งสิ่งไหนเหรอครับสิ่งไหนสิ่งไหน
อาจจะไม่ใช่สิ่งก็ได้
เออ
อาจจะเป็นคนที่ชื่อว่า ตัวย่อองค์ลงท้ายด้วยสา
องศา
อยากได้เขาไหม
เมื่อกี้เป็น introduction เข้าตัวละคร
ล้ำลึก
คือจริงๆอ่ะ
มีความหมายลึกซึ้ง
เขาบอกก่อนเลยว่าแบบ อิม first impression ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับองศา
โอ้
ย
เพราะว่าแบบเราขอจับมือเขาแล้วเขา act มาก จะจับมือผมอ่ะมีตังค์จ่ายหรือเปล่า
บ้านเรารวยนี่ใช่ไหม
ทำไมล่ะ
บ้านเรารวยเนี่ย
ผมก็งงว่าทำไมอ่ะ
อ๋อคือมาเดี๋ยวผมขออธิบายก่อนละกัน
อธิบาย
ก็คือว่าผมรับบทเป็นองศาครับผมก็เป็นเด็ก high school ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะครับก็
นิสัยอะไรนิสัย
นิสัยแบบนิสัยองศาจริงๆแล้วก็จะเป็นนิสัยคนที่ขี้ act ติด act
เออ
ซึ่ง
ซึ่งห่างจากตัวผมมาก
โอ้
ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบเออพี่นักเขียนได้ inspiration มาจากตัวผมหรือเปล่า
เออ
แต่ก็เป็นกำลังใจให้องศานะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้โทมัสด้วยว่า
ห่างไกลตัวเองอย่างเงี้ย
ห่างไกลแล้ว
ค่อนข้างค่อนข้างครับ เพราะว่าส่วนตัวผมไม่ไม่ act ไม่เขียน
รับความเห็นต่างบ้างไหมคะ
ผมว่าเป็นคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบ
เออ
ดีดีดี
เยี่ยมเยี่ยม
เรื่องเวทมนต์เรื่องราวมันจะแบบเป็นในแบบไหน
magic magic
เออ
ก็
สนุก
จริงๆคือมันก็
Comedy
มันสนุกนะครับ
สนุกสนุก
แต่ว่าถ่ายทำยากอยู่เพราะว่าแบบมันต้องแบบมี ซี จี อะไรด้วย
ยากมาก
ต้องแบบมี green screen คือเราต้องใช้จินตนาการ
ครับ
คือบางฉากที่เห็นแค่ประมาณแบบสองสามวิอะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นการถ่ายแบบประมาณสามสี่ layer แล้วแบบมาแบบวางคู่กันอะไรเงี้ย ซึ่งมันมันยากในแง่ของการที่เราต้องต้องถ่ายทำเยอะอะไรครับ แบบไม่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 ได้ยากในแง่ของการที่แบบเราต้องแบบโอ้ยเป็นหนังที่แบบอารมณ์ dramatic อะไรมากมาย แต่ว่าแบบในแง่ของเทคนิคคือแบบเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับพวกเรามาก แล้วก็ใหม่สำหรับดูมันดีด้วย ใครได้ได้เห็นไปแล้วน่าจะ
จริงครับ
รู้สึกเป็นไงบ้างฮะ
ซีนที่แบบเราขี่ไม้กวาด
ว้าว
ซีขี่ไม้กวาดคือนานมาก
นานมาก
เห็นแค่แวบเดียวแต่ว่าจริงๆคือนานจริงๆครับตอนถ่าย
คือโดนเรียกไปบินไงฮะทีเนี้ย
บินจริงแล้ว
บินของจริง
บินด้วยไม้กวาด
ใครบอกใครบอกว่าเราโดนเรียกไปบินไปเรื่อยไปเรื่อยไม่จริง
เออ
คุณเปิด Pilot Magic Lover ดูหรือยังว่าเราบินจริง
ใช่
ใครบอกว่าน้ำปิงไปเรื่อยไปเรื่อยไม่ใช่เลย
ๆ ไม่จริง เดี๋ยวนี้แอปดำชอบขึ้นคำค้นหาน้ำปิงพูดไปเรื่อย อันนี้พี่ๆนักข่าวช่วยกันอ่ากระจาย
แก้ข่าวตรงนี้เลยแก้ข่าว
เราพูดอะไรที่มีสาระเนื้อหาเน้นๆไม่เคยมีน้ำไม่เคยแบบว่าออกนอกลู่นอกทางค่อนข้างที่จะ อยู่กับใจความสำคัญ แต่ว่าถ้าพี่ๆฟังและ entertain ก็ดีใจครับ
จะจะ
ต่อ
ซีรีส์เรื่อง
อย่าอย่าทิ้งลูก
อ๋อครับอ๋อโทษทีฮะไม่ไม่ไม่ครับต่อได้เลยฮะ
อ่ะให้ฝากซีรีส์นิดนึงจะได้ดูเมื่อไหร่แฟนๆรอได้ใครจะเป็นคนฝาก
ได้เลยครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเป็นคนฝากแล้วกันครับ
บอยอ่ะ
ครับ ก็ฝากด้วยนะครับกับซีรีส์ Magic Lover นะครับผมใครที่กำลังหาซีรีส์น้ำดีนะครับผมที่ น้ำดีผมดูแล้ว production
ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
เอาตอนถ่ายตอนถ่าย green screen กันคุณทุกคนก็รู้ว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหนใช่ไหมถึงแม้ว่าผมยังไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นด้วยก็ตาม
ผมเซอร์ไพรส์กับ ซี จี มากนะ
ใช่ไหม
ใหญ่มากนะ
เออมันออกมาปุ๊บเลยนะ
ใช่มันออกมาฟึบ
ใช่เลย
ปั๊บเลย
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวขอฝากแป๊บหนึงได้ครับครับ ก็ยังไงฝากด้วยกับ Magic Lover นะครับผมน่าจะเป็นซีรีส์ที่ หลาย ๆ คนที่มองหาความแปลกใหม่นะครับผมน่าจะกำลังค้นหาอยู่กับซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมจะเต็มไปด้วยทุกรสเลยนะครับผมโรแมนติก comedy แอคชั่นดราม่านะครับผมมีเท่านี้ประมาณนี้ประมาณนี้
อะยังไงน้องโอม
หืม
ยังไงเราแบบว่าฝากหน่อยครับช่องทางกันถ้าอยากดูย้อนหลังอะไรยังไง
อะไรนะครับ
pilot ตอนนี้ pilot น่าจะ on แล้วป่ะใช่ไหม
ก็สำหรับตอนนี้นะครับตัวตัว pilot สำหรับ Magic Lover ก็ถูกปล่อยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
จริงหรือเปล่าเนี่ยจริงนะ
จริงครับจริงจริงพี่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 เปิดให้เขาดูหน่อย เปิดให้เขาดูหน่อย
ขอ insert insert
เปิด insert นะครับผมเผื่อน้องก้องจะได้เชื่อสักทีนะ นะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับใน YouTube ช่องดูมันดีนะครับ
ครับผม
ไหนๆก็มีเจ้าแม่คอนเทนต์แล้ว support หน่อย support
คนดีเลยคนดีเลย
Support Magic Lover ได้ไหมครับ
เราพูดพร้อมกัน
เอาพูดพร้อมกันพูดพร้อมกัน
โอเคฮะ
มาดูสิ
พูดว่าอะไรนะ
Support Magic Lover หน่อยได้ไหมครับ
โอ้เตรียมกันก่อนไหม มันจะประมาณไหนนะสามสองหนึ่งนะ
ซ้อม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 
feel แบบ lead
อ่ะ
ได้เลยได้เลย
โอเคโอเค
ใครนับ นับดีเลยลูกมา
เอาที่น้ำปิงนับเลย
สามสองหนึ่ง
Support Magic Lover หน่อยได้ไหมครับ
พร้อมอยู่นะ
พร้อมนะ
อยู่ครับอยู่ครับอยู่
อยู่
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ